ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลคาราบาวคัพ 2023-24 รอบ 4 บอร์นมัธปะทะลิเวอร์พูล แข่งวันพุธที่ 1 พฤศจิกายน 2023 เวลา 2:45 น.ตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดรอการยืนยัน สนามไวทาลิตี้สเตเดียม บอร์นมัธเพิ่งจะกลับมาชนะในลีกเป็นเกมแรกในรอบเดือน หลังจากแพ้รวดมา 4 เกมติด โดยพวกเขาเปิดบ้านเฉือนเบอร์ลี่ไปได้อย่างหวุดหวิด 2-1 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนในรายการนี้ทีมของอันโดนี อิราโอลายังไม่เคยเจอกับทีมในพรีเมียร์ลีกเลย หลังจากผ่านสวอนซีและสโต๊กซิตี้ในรอบที่ 2 และ 3 ลิเวอร์พูลฟอร์มกำลังอยู่ในช่วงติดลมบนกับเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปแบบสบายๆ 3-0 ส่วนในคาราบาวคัพรอบ 3 หงส์แดงเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้มาได้ 3-1 เมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา ความพร้อมก่อนเกมบอร์นมัธทีมของอันโดนี อิราโอลาจะไม่สามารถเรียกใช้งานเนโต เอมี่ มาคอนเดสที่เจ็บข้อเท้าได้ ไทเลอร์ อดัมที่เจ็บต้นขาและไรอัน เฟเดริกที่เจ็บน่องก็ต้องพักยาว ส่วนในรายของเลวิส คุกยังคงติดโทษแบนไม่สามารถมีส่วนร่วมกับเกมได้ ขณะที่มาร์กอส เซเนซีที่เจ็บกล้ามเนื้อจะต้องลุ้นผ่านความฟิตก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้ง คาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงบอร์นมัธผู้รักษาประตูราดู กองหลังอารอนส์ เมฟแฮม ซาบันยี เคลลี่ กองกลางเซเมนโย บิลลิง คริสตี้ ทาเวเนีย กองหน้าโซลันกี้ ความพร้อมก่อนเกมลิเวอร์พูล ทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์จะไม่มีชื่อของทั้งเตียโก อาคันตารา แอนดรู โรเบิร์ตสัน และสเตฟาน ไบเซติชที่ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บในเกมนี้แน่นอนแล้ว เช่นเดียวกับเคอร์ติส โจนส์ที่ยังคงติดโทษแบนก็จะไม่มีส่วนร่วมในเกมนี้เช่นเดียวกัน ส่วนในรายของหลุยส์ ดิอาซที่มีปัญหาเรื่องครอบครัว ก็คาดว่าจะยังไม่มีชื่อในเกมกลางสัปดาห์นี้ คาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงลิเวอร์พูล ผู้รักษาประตูเคลเลเฮอร์ กองหลังโกเมส มาติบ คอนซาซิมิคาส กองกลางเอลเลียต เอนโด กราเวนเบิร์ส กองหน้าโดก กักโป โชตา ผู้ตัดสินจอห์นบรูค ผลงาน 5 นัดหลังที่ทั้งคู่พบกัน บอร์นมัธชนะ 1 เสมอ 0 ลิเวอร์พูลชนะ 4 คาดการความเป็นไปและผลการแข่งขัน ทั้งสองทีมยังไม่เคยเจอคู่แข่งในลีกสูงสุดด้วยกันเลยในคาราบาวคัพฤดูกาลนี้ ด้านลิเวอร์พูลผ่านเลสเตอร์มาได้ในรอบ 3 ขณะที่บอร์นมัธเอาชนะสวอนซีและสโต๊กมาได้ในรอบก่อน ส่วนเรื่องผลงานนั้นต่างกันชัดเจน หงส์แดงฟอร์มกำลังร้อนแรงไล่ตามจ่าฝูงอยู่เพียง 3 คะแนน ขณะที่เดอะเชอรี่กำลังลุ้นหนีตาย หลังมีแต้มเหนือโซนตกชั้นเพียงคะแนนเดียวเท่านั้นในปัจจุบัน รูปเกมแน่นอนว่าจะเป็นทีมเยือนที่ครองบอลบุกเข้าใส่ ส่วนเจ้าบ้านจะเน้นคุมโซนและรอโอกาสในการเล่นเกมสวนกลับ แต่ก็อย่างที่ทราบกันว่าคล็อปมักจะ rotation นักเตะในฟุตบอลถ้วย ซึ่งตัวสำรองของลิเวอร์พูลเองมาตรฐานยังค่อนข้างแตกต่างกับตัวหลักพอสมควร ซึ่งนั่นอาจทำให้เกมนี้บอร์นมัธที่เล่นในบ้านน่าจะสามารถสู้ได้สนุกสูสีมากขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะฉวยโอกาสจากความผิดพลาดได้มากกว่ากัน แต่เชื่อว่าพอถึงเวลาคับขัน ผู้มาเยือนจะมีทางเลือกบนมานั่งที่สามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้มากกว่า และอาจบุกมาเฉือนชนะไปได้ในที่สุด คาดการสกอร์บอร์นมัธ 1 ลิเวอร์พูล 2 จอห์นอันดิดคือคนล่าสุด โมซาลาห์ลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้ลิเวอร์พูล โมฮัมเหม็ด ซาลาห์พบกับสถิติใหม่ในแอนฟิลด์ได้อีกครั้งหลังเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะฟอเรสต์ 3-0 โดยผู้เล่นคนสุดท้ายที่ทำได้คือจอห์นอันดริชในปี 1987 โมซาลาห์ยังคงเริ่มต้นฤดูกาล 2023-2024 ได้อย่างยอดเยี่ยม โดยทำอีกประตูในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-0 ซึ่งประตูนี้ทำให้เขายังสามารถสร้างสถิติที่น่าประทับใจในแอนฟิลด์ให้กับหงส์แดงได้อีกด้วย ตอนนี้ซาลาห์กลายเป็นผู้เล่นคนที่ 3 ในประวัติศาสตร์ที่ทำประตูในเกมเหย้า 5 นัดแรกในลีกของลิเวอร์พูลใน 1 ฤดูกาล โดยผู้เล่นคนแรกที่ทำได้คือแฮร์รี่แชมเบอร์เมื่อ 1 ศตวรรษก่อนในปี 1922 และจอห์นอันดริชในปี 1987 ตอนนี้ซาลาห์มีโอกาสที่กลายเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ลิเวอร์พูลที่สามารถทำประตูในเกมลีก 6 นัดแรกในเกมพบกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน สำหรับพ่อมดชาวอียิปต์รายนี้เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ โดยยิงได้ 8 ประตูและ 4 แอสซิสต์จาก 10 เกม สแตทแมนเดฟรายงานว่าในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์ 3-0 เมื่อวานนี้ประตูของดิโก้โชต้าทำให้เขากลายเป็นนักเตะชาวโปรตุเกสคนที่ 2 ที่ยิงได้ 50 ประตูบวกกับพรีเมียร์ลีก คริสเตียโน โรนัลโด แมนเต็ด 103 ประตู ดิโก้โชต้า วูฟแฮมตัน และลิเวอร์พูล 50 ประตู ปัจจุบันโชต้าอายุ 26 ปีและยังมีเวลาอีกมากในการเล่นฟุตบอลในระดับสูงและในพรีเมียร์ลีกอีกนาน หากว่าร่างกายสมบูรณ์และไม่โชคร้ายจากอาการบาดเจ็บ เชื่อว่าเขาเองก็มีโอกาสที่จะทำลายสถิติของโรนัลโดได้เช่นกัน โชต้านี่มีสถิติในการเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูได้ดีเลยทีเดียว อย่างที่รู้ถ้าไม่มีการบาดเจ็บรบกวน เขาน่าจะเป็นหนึ่งในกองหน้าจอมถล่มประตูได้ดีมากๆอีกคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ทั้งประเทศโคลอมเบียกำลังร่วมกันส่งแรงใจ ไม่ว่าจะเป็นทีมฟุตบอลชาย ทีมรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี และทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติที่มีการเตะกระชับมิตรกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาที่ผ่านมา พวกเขาได้ทำการชูเสื้อของหลุยส์ ดิอาซเพื่อเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจต่อเขาและครอบครัวของเขาในเหตุการณ์ลักพาตัวคุณพ่อของเขาไปในเวลานี้ แม้ว่าจะช่วยเหลือทางคุณแม่ของเขาออกมาได้แล้ว แต่ทางคุณพ่อยังคงถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ในเวลานี้ และล่าสุด BBC Sport เองก็รายงานว่าแก๊งโจรดังกล่าวน่าจะพาตัวคุณพ่อของดิอาซแอบเข้าไปยังประเทศเวเนซุเอลาแล้วในเวลานี้ ขอให้คุณพ่อปลอดภัยและกลับมาหาครอบครัวเร็วๆแล้วนะครับ ประธานาธิบดีซังลุย กุสตาโว เปโตร ประธานาธิบดีโคลอมเบีย ประกาศระดมกำลังทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหาร ออกตามหาคุณพ่อของหลุยส์ ดิอาซ ดาวดังทีมลิเวอร์พูลที่ถูกลักพาตัว โดยงานนี้มีการติดต่อขอความร่วมมือจากเวเนซุเอลาประเทศเพื่อนบ้านด้วย ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียได้รับข่าวร้ายที่ชวนให้น่าตกใจแทน เนื่องจากคุณพ่อและคุณแม่ของเขาถูกคนร้ายที่พกอาวุธลักพาตัวไปจากบ้านที่เมืองบารังกาสเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา กระทั่งส่งผลให้สตาร์ลาตินไม่ได้ลงเล่นเกมที่หงส์แดง เปิดบ้านขยี้ฟอเรสต์ 3-0 ในศึกพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ดีถัดมามีการยืนยันว่าพบเจอซีเลนิสมาลูลันดาคุณแม่ของดิอาซโดยเธอไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดกระทั่งล่าสุดเมื่อ 30 ตุลาคมฟรานซิสโก บาโบซาที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของประธานาธิบดี ยืนยันว่าผู้นำประเทศสั่งให้ระดมกำลังจากทุกภาคส่วน ทั้งตำรวจทหารและทุกยุทธวิธี ทั้งการปิดพื้นที่ต้องสงสัย เพื่อตามหาคุณพ่อของดิอาซให้ได้ ตลอดจนมีการตั้งรางวัล 40,000 ปอนด์มอบให้กับผู้ที่สามารถชี้เบาะแสหรือรายละเอียดของคนร้ายด้วย พร้อมกันนี้บาโบซาเผยได้ว่ารัฐบาลโคลอมเบียติดต่อขอความร่วมมือจากเวเนซุเอลาประเทศเพื่อนบ้านที่มีชายแดนติดกันแล้ว เพื่อขอให้กองกำลังของเวเนซุเอลาช่วยเป็นหูเป็นตาให้อีกแรง เนื่องจากได้รับการแจ้งข้อมูลว่ามีความเป็นไปได้ที่คนร้ายจะพาคุณพ่อของดิอาซออกนอกประเทศไปที่เวเนซุเอลา พอกอสนักข่าวจากลิเวอร์พูลเอโคอัปเดตสถานการณ์ความคืบหน้าล่าสุดของคดีการลักพาตัวคุณพ่อของหลุยส์ ดิอาซไปเมื่อเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมาว่า ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมไปถึงหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่โคลอมเบีย พวกเขาทราบแล้วว่าตัวตนหรือแก๊งโจรที่เป็นคนลักพาตัวพ่อแม่ของดิอาซไปนั้นเป็นใคร ตอนนี้ทุกฝ่ายกำลังเร่งและช่วยกันประสานงานในการติดตามช่วยเหลือพ่อของดิอาซอย่างเต็มที่มาตลอดจากที่ผ่านมา ซึ่งนายพลวิลเลียม ซาลามันกาผู้อำนวยการตำรวจแห่งชาติโคลอมเบียยังระบุได้ว่าการข้ามชายแดนไปยังเวเนซุเอลาที่อยู่ใกล้เคียงยังไม่ถูกตัดออกไป แต่พวกเขาจะพยายามกันอย่างเต็มที่เพื่อทำการค้นหาพ่อของดิอาซให้เจอ และช่วยเหลือออกมาให้ได้อย่างปลอดภัยมากที่สุด และตอนนี้อย่างที่ทราบกันว่าทางการของโคลอมเบียได้ทำการตั้งรางวัลกับผู้ที่แจ้งเบาะแสที่สามารถนำไปสู่การช่วยเหลือหลุยส์มาเนลดิอาซและจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้เป็นเงินที่สูงถึง200ล้านเปโซโคลอมเบียเลยทีเดียว อัปเดตข่าวความคืบหน้าในการลักพาตัวคุณพ่อของหลุยส์ ดิอาซ รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยโคลอมเบียยืนยันสิ่งที่เกิดขึ้นในการลักพาตัวพ่อและแม่ของหลุยส์ ดิอาซไม่ได้กระทบต่อครอบครัวของเขาเท่านั้นแต่มันยังส่งผลกระทบต่อประเทศโคลอมเบียทั้งประเทศอีกด้วย สิ่งที่ผมจะบอกก็คือขอให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคลากูฮิรา ช่วยเราด้วยการให้ข้อมูลให้มากที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อหลุยส์ ดิอาซและครอบครัวของเขาเท่านั้นแต่ยังส่งผลกระทบต่อเราทั้งประเทศโคลอมเบียด้วยและดังนั้นประชาชนโคลอมเบียจึงต้องตอบสนองและช่วยเหลือกันในเรื่องนี้เพื่อแสดงให้เห็นว่าเราพร้อมที่ปกป้องผู้คนของเราเสมอ ทั้งนี้นายพล อาจารโดซาปาตารองผู้อำนวยการกรมตำรวจได้ทำการอัปเดตความคืบหน้าในเรื่องนี้ว่าเรามีความชัดเจนกับคนที่อาจเกี่ยวโยงกับเหตุการณ์นั้นได้เมื่อเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมันมักที่จะไม่เกิดขึ้นเองหรืออยู่ๆเกิดขึ้นได้มันจะต้องมีการวางแผนล่วงหน้าเอาไว้และพยายามชักจูงเหยื่อไปยังสถานที่นั้นสิ่งที่ผมจะบอกก็คือการไว้วางใจจนคนอื่นมาถึงที่นั่นคือสิ่งที่มันน่าจะเป็นและเรากำลังตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดแบบเร่งด่วนที่สุดตอนนี้สิ่งที่เราสามารถบอกได้ก็คือสิ่งที่เรารู้คือการลักพาตัวเกิดขึ้นในลากัวฮิราและมีเหตุผลว่ามันอยู่ใกล้ชายแดน ในขณะนี้เราไม่มีองค์ประกอบสำคัญใดๆที่บ่งบอกถึงการข้ามชายแดนระหว่างประเทศและเราไม่สามารถยืนยันได้แต่เราก็ไม่สามารถตัดเรื่องนี้ออกไปได้เช่นกัน ตอนนี้เรามีความคืบหน้าในการสอบสวนไปมากแล้วและมีสมาชิกของหน่วยข่าวกรองและตำรวจฝ่ายตุลาการกำลังวิเคราะห์ข้อมูลนี้อยู่ในเวลานี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ